เพิ่งมารู้ว่า Google ของเครื่อง Mac มันทำได้มากขนาดนี้เลย ลองดูนะครับ Google Earth ครับ มาแล้ว มาแล้วก็จะมีที่เป็นภาพสามมิติอย่างนี้ครับ สมมติว่าเราเข้ามาที่มุมอย่างนี้ ลากลงไป ลากลงไป แล้วก็โชว์ full screen เขาก็จะปรับมาเป็นอย่างนี้ ปรับให้เรา ฟึบ ฟึบ อย่างนี้ เซตอัพ หมุนได้ครับ โอ้โห สุดยอด เดิน เดินได้ไหมเนี่ย เดิน เดิน เอาเดินได้ เดินได้ จึบ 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 เดินได้ด้วย สุดยอด Google Earth ครับ ของเครื่อง Mac หมุนได้ไหม หมุน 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 ออกคันนาฬิกา โอ้ นี่เขาจอดลงสีขาวพอดี Google Earth ของ Mac มันจะมีตัวอย่างนี้ด้วย ปรับภาพได้ นี่ครับ ทีนี้ถอยออกไปนอกโลก ทำยังไง ต้องไปที่ออกจากภาพถ่าย แล้วก็ถอยออกไปนอกโลก สุดยอดครับ ลองเล่นดูแล้วกัน